แตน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 โอ้ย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 ไปทางไหน
เฮ้ยตรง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  เออเออนั่นแหละอ๋อตรง
แตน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 โอ้สีมาแล้วสีมาแล้ว
สีมาแล้ว สีมาแล้ว
อันอันนี้กี่นาทีเนี่ย
สี่สิบสี่สิบ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เราไทยทานเอาอีกยังไงล่ะ
อีกสักหน่อย
เอาเอาอีกเอาอีกสี่สิบสะ
เกี่ยวปีกขึ้นมาแล้วอาแล้วปีกอาแล้ว
โอ้โหมันเหลืองน่ากินมากเลยว่ะ
สีโอเคเลย
ถ่ายรอบๆเลยถ่ายรอบ
สุดยอด สุดยอด
โอ้ยมีหางด้วยไหมคนไปตายแล้วเอาเหยียบเปิดอัดหัวซุกมาไกลเลย
ๆเปลี่ยนน้ำแล้วหัวหาง
สวยสวยกว่าใน TikTok อีก
เจ๊จะได้แสดงมัน
เดี๋ยวสุกสุกสุก
ถูกแล้ว ไม่แสดงมันต้องอีกหน่อยไหม
สุกสุกสุก
พอแล้วเหรอ
สุกครับ
สุกแล้ว
ไก่นะไก่บ้านไอ้ไก่พันธุ์
ไก่ผา
สุกครับสุกครับ
ไก่บ้านหาไม่ได้
เออไก่พันธุ์นี่ดี ถ้าไก่ไอ้นี่มันจะนาน
ถ้าไก่บ้านก็อีกชั่วโมงหนึ่ง
เออไก่บ้านก็เหนียวไก่ไก่ไอ้นี่ก็เหนียว
เหนียวจนไหมอ่ะ
อยากกินงา
เออ
โอ้